สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลโยนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะ โชว์รูมของเรามี สอง สาขานะคะ สาขาแรกนะคะ อยู่ที่อำเภออรัญประเทศนะคะ จังหวัดสระแก้วนะคะ ทางมาตลาดโรงเกลือค่ะ สาขาที่สองนะคะ อยู่ที่ชลบุรีนะคะ บ้านเก่าซอยสิบสองอำเภอพานทองค่ะ วันนี้นะคะโยมีรถมาแนะนำนะคะ เป็นรถ NISSAN ALMERA นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆเลย เป็นรถ NISSAN ALMERA นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ รถปี ห้าหก นะคะ คันนี้ราคาเพียงอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรถกันเลยนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนค่ะ ไปเลย คันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ โครเมียมเลยนะคะ สวยงามเท่ระเบิดระเบ้อเลยค่ะคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ เดิมจากโรงงานเลยค่ะ มาดูด้านท้ายนะคะ มีสปอยเลอร์นะคะ พร้อมโลโก้นะคะ NISSAN ALMERA ค่ะลูกค้าค่ะ มีสเกิร์ตให้พร้อมทุกอย่างลงตัวพร้อมใช้งานเลยค่ะ สวยงามมาก เดี๋ยวเรามาดูด้านในเลยค่ะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ คันนี้นะคะเป็นระบบกระจกไฟฟ้านะคะ ทั้งคันเลยจ้ะ คันนี้นะคะคอนโซลหน้าสีดำนะคะ ภายในสีดำทุกอย่างลงตัวมากเลยค่ะ ดูเท่มากเลย ภายในนะคะดูสวยงามมากนะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ พร้อมปุ่ม push start ค่ะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะ ทุกอย่างลงตัวและสะดวกสบายมากเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ คุณผู้หญิงขับได้คุณผู้ชายขับดีค่ะ สะดวกสบายและคล่องตัวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนในหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ คันนี้นะคะของเรานะคะ มีการตรวจเช็คนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยทุกอย่างพร้อมใช้งาน มีการสปาห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าค่ะ เรียบร้อยหอมชื่นใจมากเลยเป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถ NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ รถปี ห้าหก ราคาที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะคะ สวยหรูขนาดนี้ดูสีภายนอกนะคะ เงาวิบวับน่าใช้งานมากเลยค่ะ บอกเลยว่าใครออกรถคันนี้กับโยได้อะไรบ้าง หนึ่ง จัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้าน ฟรีค่าจัดค่าโอนน้ำมันเต็มถังนะคะ ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน ทั้งหมดนี้มูลค่า สี่หมื่น บาทให้ฟรีๆเลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะ ลูกค้าคะใครที่อยากได้รถสวยๆแบบนี้ผ่อนถูกแบบนี้ราคาเบาขนาดนี้โทรหาเซลล์อยู่ได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง หก ห้า หก เบอร์เดียวนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง หก ห้า ห้า หก เท่านั้นจ้า ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็เฮ้ยกดติดตามกดรับ เฮ้ย กดติดตาม กดไลค์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้โยด้วยนะคะ เอาไว้ชมกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย